Yamaha XMAX Turbo บิ๊กสกูตเตอร์ ชามหน้าไฟฟ้า มีโอกาสเกิดไหม หลังจากการเปิดตัวของ Yamaha NMAX และ Aerox Alpha รุ่นใหม่ล่าสุดไปในปีนี้ พวกเราก็ได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ของค่ายส้อมเสียง ซึ่งถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดูน่าสนใจไม่น้อย อย่างระบบชามหน้าไฟฟ้า yecvt ที่ทำการติดตั้งมาให้ในรถตัวท็อปของทั้งสองรุ่น แต่คำถามต่อไปคือ เมื่อไหร่กันที่ Big Scooter อย่าง XMAX จะนำระบบที่ว่านี้มาใช้บ้าง ก่อนอื่นเราต้องขออธิบายกันก่อนว่าระบบชามหน้าไฟฟ้า yecvt นั้นจะทำงานโดยการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปในส่วนของชามหน้า ซึ่งมอเตอร์ดังกล่าวนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อน แต่จะเป็นตัวควบคุมอัตราการเปลี่ยนอัตราทดกำลังของเครื่องยนต์ ที่จะถูกส่งไปสู่ล้อหลัง จากเดิมที่ตัวรถจะมีอัตราเร่งแค่แบบเดียวจากโรงงาน yecvt จะทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกรูปแบบการส่งกำลังได้ตามใจมากกว่าเดิม อยากขี่ลากรอบเพื่อเอาอัตราเร่ง หรือขี่แบบนุ่มนวลเพื่อเอาความประหยัดก็ทำได้ เพียงแค่กดปุ่มบนประกับแฮนด์ ซึ่งรถที่ทำการติดตั้งระบบดังกล่าวนั้นคือ NMAX Turbo และ Aerox Alpha Turbo ที่เป็นรุ่นท็อปของรถทั้งสองรุ่น แน่นอนว่าเหตุผลที่ต้องเป็น สอง รุ่นนี้ก็มาจากการที่ทั้งคู่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ลูกเดียวกัน แถมมีจุดขายเป็นเรื่องความสปอร์ตเหมือนกัน แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่ายังมีรถ automatic อีกรุ่นที่ขายความสปอร์ตด้วย แถมได้รับความนิยมเหมือนกันอีก นั่นก็คือ Yamaha XMAX ซึ่งก็ดูมีเค้าลางที่รถรุ่นดังกล่าวจะทำการติดตั้งระบบ yecvt เข้าไปในอนาคต และคำถามที่ว่านี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อจากอินโดนีเซียได้ทำการถามกับเจ้าหน้าที่ของทาง Yamaha ในงานเปิดตัว Aerox Alpha เช่นเดียวกัน ซึ่งคนจากค่ายส้อมเสียงก็ได้ให้คำตอบว่าเรายินดีรับฟังทุกความเห็น Yamaha สร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อลูกค้าเสมอ แต่ในตอนนี้นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราอยากจะนำเสนอ มันเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยในรถคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของเรา และเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับรถ automatic ในคลาสนี้ ซึ่งทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะคิดเห็นตรงกันว่านี่เป็นคำตอบในเชิงการทูต หรือเป็นคำตอบที่ผู้บริหารค่ายรถส่วนใหญ่ทำกัน คือการไม่ยืนยันหรือปฏิเสธความเป็นไปได้ในอนาคต แต่เราทุกคนที่ได้ยินแนวคิดของ Yamaha XMAX Turbo ก็น่าจะมองไปในทิศทางเดียวกันว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เพราะแม้แต่หน้าจอสีและระบบนำทางของ Garmin ที่ติดตั้งมาให้ใน XMAX ยังถูกส่งต่อมาให้รุ่นน้อง NMAX ได้ ระบบชามหน้าไฟฟ้า yecvt ที่ถูกลงทุนพัฒนาออกมา ก็น่าจะถูกส่งต่อจากรุ่นน้องสู่รุ่นพี่ได้เหมือนกัน แต่ระบบที่ว่าจะมาตอนไหน อย่างเร็วที่สุดเราก็คงต้องลุ้นกันในการปรับโฉมของ Yamaha XMAX ครั้งใหญ่ครั้งถัดไป หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย